สวัสดีครับผมจิระฟอร์ดครับโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีครับวันนี้ผมพามาชมตัว Next Gen Ranger Wildtrak ขับสองครับราคา หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับสีส้มตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นสีพิเศษเพิ่มอีก หมื่น บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะฮะ กำลังเครื่องยนต์ของเขากำลังแรงม้านะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าสี่ร้อยห้านิวตันเมตรครับ ตัวนี้นะครับ อบอกได้เลยว่าแต่งได้สวยและลงตัวมากๆครับ ตัวนี้นะครับได้เพิ่มในส่วนของชุด Y นะครับที่เป็นชุดแต่งนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว สเกิร์ตด้านหน้าตัวนี้แบบนี้เลยนะครับจะมีโลโก้ Y นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของ Y ที่เป็นงานของแท้นะครับ งาน Y นะครับของเขาก็จะมีพลาสติกนะครับ ขอบด้านข้างป้องกันไม่ให้ชุด Y นะครับไปกัดสีของตัวรถด้วยนะครับส่วนไฟหน้าของเขานะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวระบบ multi reflector นะฮะจะไม่เหมือนกับตัวท็อปที่เป็นตัว lens projector นะฮะ และที่สำคัญครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Next Gen ก็คือจะมีไฟ Daytime Running Light นะครับรูป C clamp แบบนี้นะฮะ ตัวนี้เราเพิ่มในส่วนของครอบไฟหน้านะครับเพิ่มความดุดันให้กับเจ้าตัว Ranger ตัวนี้นะครับ ส่วนฝากระโปรงครับ เราได้เพิ่มในส่วนของตัวอะคริลิกสีดำแบบนี้นะครับ เพิ่มมาให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับส่องสว่างนะฮะสามจุดแบบนี้นะครับติดตั้งให้เลยนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะฮะตัวนี้นะครับทำสีออกมาให้ตัดกับตัวรถนะครับเป็นสีส้มตัดกับสีดำแบบนี้นะครับลูกค้านะครับสามารถเลือกได้ว่าจะทำสีเป็นแบบไหนนะครับสามารถแจ้งผมได้เลยนะครับ อ่ะมาชมในส่วนของตัว ด้านล่างนะครับด้านล่างเขาก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับที่เป็น หลอด แอล อี ดี นะฮะตัวนี้นะครับรุ่นใหม่ของเขานะครับก็จะดีอย่างคือว่าเวลาที่เราหักเลี้ยวพวงมาลัยไปฝั่งไหนนะครับ ระบบไฟตัดหมอกตัวนี้ก็จะส่องสว่างในจุดนั้นนะครับเพิ่มความสว่างในด้านข้าง ทัศนวิสัยในการมองเห็นด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับด้านล่างของเขาก็จะมีห่วงลากจูงนะฮะสองจุดนะฮะ ชุด Y ครับกลับมาชุด Y อีกครั้งหนึ่งก็จะมีโลโก้ตัวนี้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันครับ ด้านข้างชุด Y ครับก็ จะ เป็นตัว ซุ้มล้อนะครับที่เป็นชุดของเขานะครับเก็บงานนะครับเป็นพลาสติกนะครับกันรอยนะฮะ อ่า แล้วก็ งานชุด Y นะฮะ ก็จะมีสติกเกอร์ ที่เป็นรูปอของสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของ Y นะฮะอ่ะมาดูในส่วนของล้อยางนะครับตัวนี้นะครับ เราเป็นล้อ เอ็ม ที นะฮะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะรัดกับยาง Cross Leader ที่เป็น เอ็ม ที ดอก ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะขนาดยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะฮะตัวนี้จัดทรง ยกหน้าหลังสองนิ้วนะฮะ ถ้าจะให้ดีนะฮะผมอยากแนะนำลูกค้านะครับเปลี่ยนในส่วนของตัว ปีกนกปรับองศาตัวนี้ด้วยนะฮะจะได้ช่วยในเรื่องของสมรรถนะในการรับแรงสั่นสะเทือนของตัวรถด้วยนะฮะ อ่ะขยับมาดูในส่วนตัว กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเทากาไฟแบบนี้นะฮะจะมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านล่าง ให้กับลูกค้าด้วยนะฮะ คิ้วกันศาสตร์เราติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ครอบในส่วนของตัว มือจับบล็อกออนไลน์มือจับเราติดตั้งให้ลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นตัว Smart Keyless นะฮะ ของเขาจะมี ปุ่มสัมผัส ในการล็อกและปลดล็อกในส่วนของประตูตัวนี้ด้วยนะครับ ด้านท้ายนะฮะ ก็จะเป็น sport bar ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับสามารถรับน้ำหนักได้จริงนะฮะตัวนี้ และราวหลังคาที่เป็นเข้าชุดกันนะครับ อ่ะ บันไดเหยียบขึ้นด้านข้างนะครับมาจากโรงงานนะครับไฟท้าย ไฟท้ายตัวนี้นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นไฟท้ายที่เป็นชุดแต่งที่เป็น Full แอล อี ดี นะฮะ มาให้กับลูกค้าแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวครอบ ตัวไฟท้ายตัวนี้มาให้ด้วยครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะฮะ ส่วนกระบะท้ายนะครับอ่าเราได้เสริมในส่วนของตัวครอบ กระบะท้ายนะฮะก็จะทำสีเป็นสีดำอ่ะเป็นสีดำตัดกับสีส้มกับตัวรถแบบนี้นะฮะ ในส่วนของกล้องนะฮะก็ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับเป็นกล้องถอยจอนะครับแล้วก็จะมีระยะด้วยแล้วก็เพราะว่าตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับสี่จุดนะฮะ อ่ะในส่วนของกล้อง Ranger ตัวนี้ครับก็เสริมในส่วนของอะคริลิกเข้าไปนะฮะเพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถคันนี้นะฮะ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับมาจากโรงงานเลยแล้วก็จะมีนะครับกุญแจ ล็อกในส่วนของฝาท้ายนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกระบะ Easy Lift นะครับตัวนี้จะ ให้ความรู้สึกที่เบามือกว่ารุ่นที่ไม่มีตัว สปริง Easy Lift ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีระบบไฟ เข้ามาด้วย ก็คือสามารถเสียบกับไฟบ้านนะครับที่มีที่สามารถที่ใช้ไฟไม่เกินสี่ร้อยวัตต์นะครับขนาดกำลังไฟอยู่ที่ สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับแล้วก็ไฟ ที่เป็นไฟ ที่สำหรับที่จุดบุหรี่นะฮะไฟสิบสองโวลต์นะครับใช้ไฟได้สูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับ ฝาท้ายลืมแจ้งไปตรงนี้จะมีตัว จับ ยึดชิ้นงานที่เป็น clamper นะฮะ แล้วก็ไม้บรรทัดจะแอบไว้ข้างล่างตรงนี้นะครับความยาวถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนห้องโดยสารด้านท้ายกันครับว่าตัวนี้นะครับ จะมีอะไรอีกเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะฮะ ในส่วนของตัว ห้องผู้โดยสารด้านท้ายครับก็จะมีช่องแอร์นะฮะ กระจายแรงลมมาตรงนี้ด้วยแล้วก็ ช่องเสียบไฟบ้านตรงนี้ที่เป็นไฟปลั๊กสามตานะฮะ ไฟสองร้อยสามสิบโวลต์ ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟ ไม่เกินสี่ร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C นะฮะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมีหลายๆท่านหลายๆเซลล์หลายๆท่านไม่ยังไม่เคยเปิดให้ลูกค้าดูนะฮะ ตัวนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็ จะมีช่องเก็บอุปกรณ์นะครับ ใส่อุปกรณ์แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นตัวประแจสำหรับการไขล้อยางอะไหล่นะครับ ในส่วนของตัว แม่แรงนะครับลูกค้าหลายๆท่าน ติดปัญหายางรั่วระหว่างทางหาแม่แรงไม่เจอแม่แรงเขาแอบไว้ตรงนี้นะครับนี่ ส่องไปเลยครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านท้ายตัวนี้ครับ จะเขาจะมีตัว พักแขนนะครับ ขออนุญาตนะครับ เขาก็จะมีตัวพักแขน มาให้ด้วย ส่วนด้านหน้านะครับก็ ชิ้นงานนะครับตกแต่งก็จะเป็นสไตล์ของ Wildtrak นะครับเดินด้ายสีส้มนะฮะกระจกปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับสามารถปรับองศานะครับได้จากปุ่มตัวนี้นะครับ พับกระจกนะครับสามารถพับได้จากตรงนี้ด้วยนะครับเราอีกอย่างนะครับเราสามารถตั้งค่าให้กระจกมองข้างตัวนี้ครับ พับไปพร้อมกับเวลาที่เรากดล็อกรถด้วยนะครับ อ่ะ ชมด้านในต่อครับอ่าเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับที่เป็นสไตล์ของ Wildtrak นะครับเดินด้ายสีส้มโลโก้สีส้มแบบนี้นะครับ อ่าสำหรับเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะครับก็ จะมีระบบความปลอดภัยที่เป็นถุงลมนิรภัยทั้งหมดเจ็ดจุดนะฮะ standard จะอยู่ที่นะครับ อ่าพวงมาลัยนะครับคอนโซลด้านซ้ายนะครับแล้วก็ม่านด้านข้างสองข้างแล้วก็อยู่ตรงตำแหน่งของ เบาะนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับ เขาจะอยู่ตรงตำแหน่งหัวเข่าตรงนี้นะฮะ นี่ครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Airbag ครับจะ safety ตรงหัวเข่าเราด้วยนะครับ สำหรับเจ้าตัว Wildtrak ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัว ทำที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะฮะ ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่า จับกระชับนุ่มมือมากๆนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะฮะก็จะมีปุ่มควบคุมนะครับในส่วนของ หน้าปัดแสดงผลตัวนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะฮะก็จะมีระบบ แล้วควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะครับ ปุ่มจำกัดความเร็ว ปุ่มเซต ค่านะครับความเร็วนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่ม Voice Control นะครับ หน้าจอตัวนี้ครับเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะฮะหน้าจอแสดงผลด้านหน้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะ มี ระบบ ปัดน้ำฝนออโต้ด้วยก็คือตัว A นะครับย่อมาจากออโต้นะครับ ในส่วนของตัว จอกลางนะครับก็จะเป็นจอที่เป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับรองรับการเชื่อมต่อ Ford Pass นะครับสามารถกด Start ผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ กดล็อกรถ กดปลดล็อกรถได้นะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของตัว wireless charger นะฮะว่าสำหรับโทรศัพท์ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับ ไม่มีพวก ระบบที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายนะครับ ก็จะมี จากมันมืดหน่อยครับ จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A Type C ให้กับลูกค้าด้วยนะฮะ ระบบ ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่า ดีมากๆ เทพมากๆครับ ปุ่ม ระบบเบรกนะครับ ก็จะเป็นระบบเบรกไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ปุ่มโหมด ปรับโหมดการขับขี่ครับสำหรับตัวนี้นะครับ จะมีโหมดการขับขี่ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ ก็จะมีโหมดนะครับ ปกตินะฮะ โหมดประหยัดนะครับ โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะครับ ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ ปุ่มถัดไปนะฮะ ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิด traction control นะครับ ก็จะเป็น โหมด ปุ่มปิดเปิดในโหมด ระบบการลื่นไถลนะครับ ของรถยนต์ป้องกันล้อหมุนฟรีนะฮะ ตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคอนโซลด้านบนตรงนี้ด้วย จะไม่ใช่ cool box นะครับ เหมือนกับค่ายอื่นหรือตัว Ford ตัวเก่าๆนะครับ ที่วางแก้วนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ ก็ รบขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ม่านบังแดดนะครับ ก็จะมีกระจกทั้ง ฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับจะไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะฝั่งผู้โดยสารนะครับ ปิดเปิดไฟเราสามารถกดที่ตัวหลอดได้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะมี ปุ่มนะครับ ที่เป็นตัว เซ็นเซอร์ตัดแสงอัตโนมัติเวลาที่รถวิ่งมาจากทางด้านหลังนะครับ แสงจะกระทบเข้าตาเรานะครับ ตัวนี้จะลดแสงให้มีความเข้มของแสงน้อยลงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจออกรถหล่อๆแบบนี้นะครับทักทายมาคุยกันได้ครับกับผมจิระฟอร์ดครับเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สาม หนึ่ง หก เก้า หก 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 นะครับตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษครับเป็นโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดนาน สี่สิบแปด เดือนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้ที่เป็นโปรฟรีชุดแต่งผมก็มีรองรับเช่นกันครับ คลิปหน้านะครับผมจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบพระคุณมากครับ